เสร็จแล้วนะคะ รูปปลาของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนทำเหรียญโปรยทาน เป็นรูปปลานะคะ นี่นะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะ ก็จะมี 1 ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นนี้เราใช้เบอร์ 2 สีอะไรก็ได้ 2 กรรไกรค่ะ อันนี้กรรไกรนะ เอากรรไกรที่มันคมๆนะคะ อันนี้ก็รุ่นสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ รุ่นนี้ 3 ก็คือไม้บรรทัดค่ะ ที่เราจะใช้ในการวัดนะ หรือว่าเราจะเอาเป็นสายวัดก็ได้ เสร็จแล้วก็ตั้งเหรียญนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะมีริบบิ้น ความยาวนะคะอยู่ที่ 30 เซนค่ะ แต่ว่าจะใช้ 25 เซนก็ได้ หรือว่านี่ 25 เซนก็ได้ หรือ 30 เซนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราเผื่อๆไว้เราก็เลยเอา 30 เซนตรงปลายของริบบิ้นนะ ควรที่จะเป็นปลายแหลมนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการสอดปลายแหลมแบบนี้นะ สอดให้เป็นปลายแหลมค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือเอาริบบิ้นนะคะ ทั้ง 4 เส้นที่ตัดไว้แล้วนะ มาประกบกัน ประกบกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วกดลงไปเลย กดแบบนี้เลยนะ ให้แน่นนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแยกริบบิ้นออกนะ เอาออก 3 นะคะ แล้วก็เหลือไว้ 1 เส้นก็คือเส้นหลักนะ แล้วใช้เส้นที่ 2 นะคะ มาคล้องเส้นที่ 1แล้วใช้เส้นที่ 3 นะคะ คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 นะคะ เสร็จแล้วเอาเส้นที่ 3 เมื่อกี้เนี่ย คล้องเข้ามาในรูของเส้นที่ 4 นะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำฐานนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการล็อกเหรียญนะคะ เราจะนำเส้นบนนะคะ พับลงล่าง แล้วก็จะนำเส้นที่อยู่ขวามือนะคะพับไปทางซ้าย แล้วก็เอาเส้นล่างนะคะ พับขึ้นมาด้านบน แล้วเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายนะ ก็จะสอดเข้าช่องตรงช่องแรกนะคะ ช่องนั้นแหละ เราก็จะสอดเข้าไปแบบนี้นะ เราก็จะได้การล็อกเหรียญนะคะ ก็ดึงให้กระชับนิดนึง หลังจากนั้นก็กลับด้านค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือใช้เส้นบนนะคะ พับลงด้านล่างด้วยการสอดเข้าไปในรูข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วดึงค่ะ เสร็จแล้วก็เส้นด้านซ้ายมือนะคะ สอดมาทางรูด้านขวาค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นรูปปลาแล้วนะ แต่ว่าหางน้องยังยาว เราก็ทำการตกแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ นี่นะ เราจะแต่งแบบไหนก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ รูปปลาของเรา